โอ้ขึ้นไวนะ110 120อ่ะ เดี๋ยวเราจะสลับรถขี่ครับเราจะมาลองนี่ Zontes 350e อันนี้จะเป็นตัวที่มันตัวใหญ่นะเป็นตัวแบบตัวทัวริ่งตัวแบบหนาๆก็จะมีการแฮนด์ที่เห็นกันแล้วก็ช่องใส่ของน่าจะมีคนดูกันไปหมดแล้วเพราะว่าอันนี้เขารีวิวกันหลายช่องแล้วเนาะเนี่ยช่องใส่แบบใหญ่มากถ้าเผื่อดูจากตัวรถตอนนี้นะ มันดูสวยดีอะแล้วมันแบบบวมๆทรงมันสวยทรงมันสวยดูงานประกอบแบบเนียนอะคือเราดูงานในแบบที่เขารีวิวกันมาดูตัวจริงเฮ้ยงานประกอบดีเลย ไม่คิดว่าเขาจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้นะแล้วผมว่ามันดูดีอะทรงมันได้เลยแล้วน้ำหนักตัวอะเดี๋ยวลองใช้มือเดียวนะ เนี่ย เบามากเบามากเอ้ยเดี๋ยวแล้วอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ปุ่มอะไรเยอะแยะอ๋อเปิดน้ำมันปิดสตาร์ท
โหมดเลือกหน้าจออะไรต่าง
เลือกโหมดเอ้ยโหมดเลือกเอาเป็นสปอร์ตเลยได้ไหม อ๋อเปิดแค่กดแค่นี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลองกันครับ มาอู้ อันนี้ผมสูง165นะ รู้สึกว่ามันก็ไปปลายเท้าสองฝั่งเลย162พูดผิดครับ ก็ ถือว่า โอเคนะผมว่าไม่ได้หนักมาก แต่เบาะเนี้ยมันค่อนข้างกว้างเลยแล้วก็นิ่มโช้ค โอเคเลยวิอันนี้สตาร์ทแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวขอลองวนก่อนเฮ้ยเบาอ่ะเฮ้ยพุ่ง เฮ้ยพุ่ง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 เลย เบรกเอ้ย ABS ทำงานดีด้วย เฮ้ยดีดีดี smooth คือมัน smooth แล้วมันพุ่งด้วยนะ เนี่ยเฮ้ยโอ้โห มีติดมือ ติดมือเลย โอ้ ABS ทำงานแบบ smooth เลยค่อนข้างโอเคเลยนะ เดี๋ยวผมกดหลังให้สุดเลยนะ เนี่ย โอ้ยดีอ่ะ คือ ABS มันไม่ได้กึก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 นะมันค่อนข้างที่จะ smooth เลย และอันนี้เดี๋ยวผมกดเบรกหน้านะ เบรกหน้า ABS ก็ทำงานแล้วก็เบรกค่อนข้างที่จะหนึบเลยใช้ได้ดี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 ไม่คิดว่า มันจะสนุกขนาดนี้เอ้ยดีอะแล้วไฟชิวไฟฟ้าปั๊มไหนอะ ชิวไฟฟ้า <laughs> ชอบอะเพราะมันเป็นชิวไฟฟ้าแล้วจะปั๊บปั๊บโอ้โห สบายแล้วลมมันเข้ามาตอนนี้ถ้าเผื่อตรงนี้มันจะเข้ามาประมาณหมวกพอดีเลยนะ ระยะเบรกถือว่าดี <laughs> สนุกอ่ะ
ผู้บอกว่าบิดขนาดนี้เติมน้ำมันไม่ด้วย
อุ้ย <laughs> ลองดูไงอยากรู้ feel เฮ้ยแต่ต้นมันดีมากเลยสนุกอ่ะสนุก สนุก <laughs> <laughs> แต่กูรู้สึกอย่างหนึ่ง เบาะแม่งกว้างจัดแม่งกว้างแบบออกมางี้เลย ใช่นั่งสบายแต่เวลาตอนยืนถ้าเผื่อคนเตี้ยๆอย่างกูมันจะแบบนิดนึงอะ แต่มีวิธีก็คือนี่ สไลด์ลงมาเต็มขา อ่ะ งั้น เปิดออกมาขอลองอัตราเร่งนิดนึงได้ไหม ได้แหละได้แหละขอลองอัตราเร่งนิดนึง อ้าว <laughs> เปิดมาไม่สนใจใครด้วย โอ้ขึ้นไวนะ110 120ตรงนี้เป็นเนินๆนิดๆโอ้103ขึ้นถือว่า ค่อนข้างเร็วเลย104เฮ้ยโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเลย อันนี้คือนั่งขี่ธรรมดาด้วยนะ แล้วขึ้นเนินด้วย โอเคพอเดี๋ยวรอคนอื่นก่อน105แล้ว ก็เฮ้ยอัตราเร่งดีแล้วขึ้นค่อนข้างที่จะไวเลย อ่ะ เราให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเผื่อกดชิวขึ้น เดี๋ยวกดคิวขึ้นกดชิวขึ้นอันไหนนะอ๋อนี่ อ๋อพอกดชิวขึ้นแล้วโห ลมแบบเงียบเลยเงียบแบบเงียบมาก ดีเลยอ่ะ ผมชอบตรงนี้แต่ผมคิดว่า และด้วยระดับสายตาผมแล้วตอนนี้สายตาผมจะอยู่ที่ประมาณขอบชิวพอดีเลย ผมก็ว่าจะเอาลงดีกว่าให้ลมมันเข้ามาหมวกด้วยเนาะอ่ะนู่นพี่แก้มไปนู่นละ เดี๋ยวเรารอเจ้าเกมก่อน <laughs> อ่ะทัศนวิสัยของกระจก ค่อนข้างดีเลย เต็มตามากๆทั้งสองฝั่งเรื่องการอัตราการกินน้ำมันก็น่าจะดูจากช่องเจ้าเกมมาบ้างแล้วเนาะ คือค่อนข้างที่จะสบายแล้วก็ประหยัดมากๆหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้500กว่าโล งั้นอันนี้เราเปิดชิวหมวกขึ้นนะแล้วก็ พอปิดชิวหน้ายกชิวหน้าขึ้นสูงเนี่ย สามารถคุยได้แบบสบายๆเลยเปิดชิวหมวก มากันละ <laughs> ฮิมาลายัน ฟอร์ซ่า <laughs> เดี๋ยวลองโหมด eco บ้างดีกว่า เฮ้ยโหมด eco ก็ดึงนะผมว่าดึงอยู่เหมือนเดิม โอเคอ่ะผมว่าดีนะ มัน smooth แล้วก็แรงด้วยอันนี้คือถ้านั่งนะครับถ้าผมเหยียดขามาข้างหน้ามันจะพิงกับตรงพนักด้านหลังที่มันเป็นยกระดับของเบาะได้ค่อนข้างพอดีเลยครับเนี่ยคือสบายมากๆมันทำให้เราเดินทางแล้วไม่เมื่อยคลายการเมื่อยได้เยอะเลยถ้าปกติผมจะขี่เนี่ยเท้ามันจะอยู่ประมาณนี้เนาะเนี่ยจะอยู่ไซส์ประมาณนี้จริงๆวางข้างล่างเนี่ยผมว่าก็สบายแต่ผมว่าถ้าเหยียบมาประมาณข้างหน้าประมาณนี้ มันจะสบายกว่าโอ้แล้วรถมันเบาอ่ะมันคุมง่ายพลิกโค้งง่ายมากครับ เป็นรถที่ดีเป็นรถที่ดีกับราคาที่เปิดตัวมาเร้าใจมากๆเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายไปทางนี้ ปึ๊บ ชอบ feeling ในการขับขี่ของคันนี้มันเบาอ่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่อยากบอกคือเวลาเปิดไฟเลี้ยวมันจะมีเสียงแก๊ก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 ไม่แน่ใจว่าจะได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองเงียบให้ฟังนะ มันอารมณ์แบบเสียงแก๊ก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 ของรถยนต์เลย ผม <laughs> แปลกๆนะแต่มันรู้สึกดีมันรู้สึกดีที่แบบบางทีเราอาจจะลืมเนาะว่าเราเปิดไฟเลี้ยวอยู่ อันนี้ดีเลย ให้ feel เหมือนขับรถยนต์กึ่งๆโซฟา <laughs> ณความเร็วที่ผมเปิดไปเมื่อกี้ตอนแรกนะครับที่มันขึ้น100 103 104 105เนี่ยรถมันค่อนข้างนิ่งแล้วก็รอบไม่ได้สูงด้วยครับรอบสบายๆเลย มันเป็นรถที่รอบค่อนข้างต่ำทำให้แบบเวลาเราเดินทางเนี่ย มันจะสบายมากๆจะบอกยังไงดีถ้าเผื่อเป็นรถรอบสูงอย่างพวกที่แบบเป็นหมื่นรอบอะไรเงี้ยเวลาตอนวิ่งไกลๆเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันจะเค้นรอบเนาะแต่พอเวลารถรอบต่ำๆเนี่ย มันเดินทางแล้วมันจะสบายอ่ะเนี่ยสมมุตินะตอนนี้เราบิดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 4,000 5,000 6,000 รอบประมาณ 5,000 กว่าๆเกือบๆ 6,000 รอบ นี่พอเริ่มปล่อยๆไหลแล้วนะ มันก็จะขึ้นเกือบๆ100แล้ว จริงๆไม่เกิน 6,000 รอบเพราะว่าตอนนี้เราเหมือนจะขึ้นเนินอยู่นิดนึงนะถ้าไม่เกิน 6,000 รอบเนี่ยก็จะประมาณ100แล้วรถมันค่อนข้างที่จะนิ่มครับเพราะรอบมันไม่ได้สูงอย่างที่บอกไปเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยสบายมากๆครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอลองโค้งด้วยความเร็วสักประมาณหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวขอแซงขึ้นมาก่อน อ่ะเดี๋ยวเราขอโค้งสัก ความเร็วประมาณปกติถ้าเผื่อที่เราขี่นะเราอยากรู้ feeling ว่าโช้คอะไรเป็นยังไงนะ คือถนนมันจะเป็นคลื่นๆนิดนึงเนาะ feeling ในการเข้าโค้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูโค้งหน้าแล้วกันตอนนี้วิ่งประมาณ100นิดๆนะ ตอนเข้าโค้งความรู้สึกอันนี้โค้งไม่ได้กว้างมาก ผมว่า มันเข้าโค้งได้ค่อนข้างที่จะง่ายครับพลิกโค้งง่าย smooth โอ้ดีเลยงั้นเดี๋ยวขอลองโค้งหน้าอีกโค้งหนึ่งแล้วกัน เนี่ยพอเรา เปิดคันเร่งได้สักระยะหนึ่งแล้วเราก็คาไว้มันก็จะไหลเข้าที่เนาะเพราะว่า ผู้เล่มันก็จะจับด้วย อ่ะลองเข้าโค้งโอ้ โอเคเลย แล้วก็เรื่องของ engine มีประมาณนึง อาจจะมีมันจะมีความรู้สึกที่มันนิ่งแต่มันก็จะมีตอนที่โค้งเมื่อกี้เราเข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งเนาะ มันก็ด้วยความที่มันขึ้นมันเป็นถนนที่แบบมีขึ้นนิดนึงมันก็จะมีความรู้สึกดิ้นดิ้นนิดนึงแต่ถ้าเผื่อไม่ได้เข้าโค้งด้วยความเร็วขนาดเมื่อกี้ มันก็จะนิ่งครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง Engine Brake นี่ Engine Brake มีนะมีแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้ขี่รถ automatic มากเท่าไหร่นะ มันก็ความรู้สึกมันจะชินกับรถเกียร์ซะมากกว่าเนาะเพราะรถเกียร์เนี่ย Engine Brake มันจะค่อนข้างเยอะ <laughs> เนี่ยแล้วเราก็เข้าโค้งทิ้งทุกคนมาอีกแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะตามท้ายทุกคนดีกว่านะ ก็คือเมื่อกี้พอเวลาตอนเราเปิดคันเร่งแซงเนี่ยครับมันค่อนข้างแซงง่ายเนี่ยอันนี้เราเปิดคันเร่งตามนะ คือรอบมันมาค่อนข้างไวนะตั้งแต่เริ่มต้นถึงสักช่วงประมาณ103เนี่ย ขึ้นค่อนข้างไวเลย อัตราเร่งดีครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้ง่ายขี่สะดวกเดินทางไกลสบาย ผมรู้สึกว่ามันขี่สนุกนะ ดีเลยอะรู้สึกมันขี่แล้วมันสบายจริงๆนะมันสบายกว่ารถที่ผมใช้ปัจจุบันด้วย ก็อย่างที่บอกนะครับที่ผมเคยบอกว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันเดินทางแล้ว มันอาจจะไม่ได้ปี๊ดปาร์เท่ารถที่ ซีซีสูงหรือว่าเป็น อีกแนวหนึ่งเนาะ แต่ความสบายนะครับเรื่องการปะทะลมด้านข้างนี่ก็มีลมเข้ามานิดหน่อยมันก็จะไม่ตีตัวไม่ตีมากแล้วก็พอลมตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้เข้ามาปะทะตัวเยอะ มันออกข้างข้างบนนี้ก็มาชนข้างบนชนตรงแถวๆบริเวณหมวกกันน็อก รูตรงนี้ก็เข้ามาประมาณเนี้ยประมาณแถวๆช่วง GoPro ช่วงหน้าผมพอดีแต่มันก็มีเข้าส่วนตัวทำให้ไม่ได้อบนะมันก็วนๆลงมานิดนึง ถือว่า เรื่องการขี่ระบายลมระบายอากาศก็ดีเยี่ยมเลยไม่ได้พูดถึงเรื่องเส้นทางเลยโอ้เนี่ยพอโค้งกว้างๆโค้งลึกๆก็เข้าโค้งได้สบายอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไป แถวแถวชายหาดนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าชายหาดอะไรเมื่อกี้เจ้าเกมปักหมุดมาให้ ก็คือเราตามให้เจ้าเกมนำเพราะว่าเราไม่ได้ซิงค์โทรศัพท์เข้ากับหน้าจอแล้วก็เราไม่มีที่จับโทรศัพท์เนาะตอนนี้เปิดฟังในบลูทูธเอาอย่างเดียวถ้าไม่ได้ขี่รถ automatic นะก็จะเป็นแบบพี่แก้วเมื่อกี้พอเวลาขี่เมื่อยๆก็ต้องเอาขาแบบห้อยๆลงมาแต่พอเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยผมวางอย่างนี้คือสบายมากมันยืดแบบเนี่ยยืดได้สุดเท้าแบบโอ้สบายสบายจัดคุณ ตรงเท้าเนี่ยสบายจริง คันเร่งนิ่มครับเบรกหนึบเลยเบรกเนี่ยคือถ้าเผื่อเบรกแบบกระแทกแรงๆเนี่ยจะรู้เลยว่า ABS ตอบสนองได้ค่อนข้างดีเลย มัน active มัน คือมันตอบสนองไวอะเวลาตอนเบรกตรงฝุ่นเมื่อกี้เราเบรกในปั๊มที่ลื่นๆ smooth มากครับมันจะไม่กึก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 นะมันจะแบบ ค่อยๆลื่นๆ สบายครับ เมื่อกี้พี่แก้มโบกขอทางแมบแมบแมบ <laughs> ไม่ใช่คือถ้าเผื่อเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์มือเนาะเมื่อกี้ถ้าเผื่อเอามือกวักๆออกด้านข้างก็คือชะลอชะลอ โอเคตรงเนี้ย ถนนมันจะเป็นบัมบัมมีขึ้นๆเนาะ ผมรู้สึกแล้ว feel ของโช้คเนี่ยมันจะเป็น feel แบบอารมณ์กึ่งกึ่งสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะมันจะค่อนข้างที่จะแข็งนิดนึงแข็งหนึบมันจะไม่ได้เป็น feel แบบรถเจ้าตลาดทั่วๆไปที่มันจะให้ความนิ่มนวลเยอะเนาะ แต่อันนี้เวลาตอนข้อดีของการที่เป็น feel โช้คหนึบแล้วก็แข็งมันข้อดีของมันคือเวลาตอนเข้าโค้งเนี่ยมันจะเกาะมันจะหนึบมันจะไม่ย้วยหลังมันจะไม่สะบัดรถมันจะไม่แบบยึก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 อ่ะ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราเข้าโค้งให้ดูความเร็วก็100กว่าๆนะ120 103ถือว่าเยี่ยมเลย อ้าว โอ้ อ๋อเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นมาฝั่งนู้นข้ามทางรถไฟครับ อ่ะลูดนี่ลองลูดกับถนนที่เป็นคลื่นๆแตกๆเฮ้ยผมรู้สึกดีนะมัน feel โช้คมันโอเคเลย แต่เบาะเนี่ยผมบอกเลยเรื่องการท่านั่งเรื่องเบาะสบายมากการวางมือ position ในการมองอะไรพวกเนี้ย position ท่านั่ง ชอบผมชอบโดยส่วนตัวผมนะผมเป็นคนที่สูง162เซนติเมตรเนาะอย่างที่บอก แหม <laughs> พี่แก้ม lean in lean in ไอ้ lean out lean out คือถ้าให้เทียบ feel นะเวลาตอนเราขี่สักประมาณ100กิโลเมตรเนาะ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมรู้สึกว่ามันรถมันนิ่งแล้วมันเบาอ่ะมันเลยความรู้สึกแบบมั่นคงยังไงไม่รู้แต่เวลาตอนขี่ความเร็วประมาณนั้นอ่ะมันจะรู้สึกเหมือนขี่แค่ประมาณ 60-70 feel มันประมาณนั้นด้วยความที่รถมันค่อนข้างกว้างมั่นคงแล้วก็ลมไม่ได้ปะทะตัวเยอะ ว่าตรงนี้มันถือว่าเป็นอีกหนึ่ง feel ที่ค่อนข้างดีเลยนะอาจจะเป็นเพราะด้วยความที่อัตราเร่งการตอบสนองคันเร่งมันค่อนข้างที่จะดีกระแทกเนี่ย คือกระแทกปุ๊บเนี่ยมันพร้อมที่จะมาได้เลยนะมาเร็วด้วยนะ แล้วพอเราไม่ต้องพะวงกับเกียร์คอยดูแค่ข้างหน้า บวกกับหลายๆอย่างเนี่ย มาเลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วตอนนี้เราขี่ความเร็วอยู่ที่ประมาณ80ใช่ไหมแต่ความรู้สึกเวลาตอนเรานั่งอยู่ตรงนี้เลยนะจุดที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันความรู้สึกเหมือนเราขี่อยู่แค่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะตอนนี้ 11:40 เนาะเวลาก็เกือบเที่ยง อ่ะ หน้าจอแสดงผล บอกได้เลยนะว่าชัดเจนมากๆครับ คืออันนี้ เจ้าเกมน่าจะปรับไว้เป็นโหมดจอมืดเนาะสีโทนมืดก็จะมีบอกนี่ครับอันนี้เป็นอุณหภูมิ ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่เป็นลมพูดผิดครับลมยางสองฝั่ง ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็อันนี้เป็นอุณหภูมิน้ำมัน อุณหภูมิอยู่ฝั่งขวาสุดแล้วก็จะมีน้ำมัน เนี่ยคือขี่เกือบร้อยผมยังมาพูดอะไรได้แบบสบายๆเลยด้วยความที่เครื่องยนต์มัน349 ซีซีนะ ประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน คือซีซีมันค่อนข้างที่จะเยอะ กว่าในคลาสทั่วๆไปเนาะในสกูตเตอร์ไซส์ประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้อัตราเร่งก็ดีด้วยอะไรหลายๆอย่างแล้วพอเวลาเราทำความเร็วในการเดินทางประมาณสัก100ถึง130กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันเลยให้อัตราเร่งที่ดีแล้วก็สบายในการเดินทาง คือถ้าเผื่อเวลาขี่ในเมืองเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าจะพลิกโค้งง่ายแต่ทีเนี้ยด้วยความกว้างของช่วงรถ แล้วก็ตัวแฮนด์มันอาจจะซอกแซกยากแต่เวลาพลิกเนี่ยผมว่าง่ายกว่ารถที่ผมใช้ปัจจุบันด้วยอันนี้เราขี่สักประมาณ100นะเดี๋ยวรถ ขี่ประมาณ100เดี๋ยวลองปรับชิวขึ้นดูนะครับ ก็ปรับได้แล้วมันก็ขึ้นลงได้แบบ smooth อ่ะเนี่ยปุ๊บ ตอนแรกเราคิดว่าพอขี่เกิน100แล้วมันจะไม่สามารถปรับได้ แล้วพอปรับขึ้นมาเนี่ยขี่ประมาณสัก100ลมมันตัดออกหมดเลยนะตอนนี้ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงลมเข้าหมวกเลยมีแบบบางมากๆบางจนแบบฟังได้ยินเสียงตัวเองพูดเหมือนแบบพูดปกติที่แบบไม่ได้ขี่มอไซค์เลย ชิวมันใหญ่ด้วย แต่เราจะกดลงนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่หมวกเราค่อนข้างเก็บเสียงลมได้ดีอยู่แล้วเราก็เลยไม่กลัวครับนี่หมวก Shark ฮะ สกอร์ i3 นะครับ <laughs> ชอบอะคือหมวกเราใช้แล้วเราชอบเราก็จะบอกต่อครับว่าเราชอบตรงไหน อะไรพี่ อ๋อติดกล้องเหรอ อ๋อโอเค อ่ะพี่แก้มติดกล้องเราไปก่อน <laughs> รถแกตามมาอยู่แล้วเนี่ยอัตราเร่งดูอัตราเร่งโอ้โห เปิดแล้วมันไม่อื้อนะมันมาเลย ค่อนข้างชอบ ดีดูเบรกโอ้โหหนึบ ABS ทำงาน ฮะ เปล่าพี่แก้มจอดติดกล้องเฉยๆ
เป็นไง
เฮ้ยดีดีดี เฮ้ย ขี่แล้วมันสบายว่ะโคตรสบายเลย <laughs> กลับรถแล้วเหรอ <laughs> <laughs> สบายสบายมากมึงเข้าใจกูหรือยังว่าเวลาขี่ช้าแล้วมันร้อน เออ ถ้าเกิดขี่สักประมาณอย่างเงี้ย80 90มันจะช้าเอ้ยมันจะร้อน
เป็นไงสบายสบายสบายไหมเมื่อกี้
ผมว่าสบายพี่ดีเลยชอบเมื่อกี้คือขี่มาแล้วแบบความเร็วประมาณสัก100ถึง103นะพี่รถมันนิ่งสบายมาก
103เหรอ
ฮะ
103
130แล้วอัตราเร่งดีพี่ ขึ้น105ไวมากไอตอนที่ผมเปิดออกมาจากปั๊มอะลองเปิดดูขึ้นเนินด้วยแป๊บเดียวขึ้น105เลย
แล้วก็แค่ลองเครื่องไม่ได้ขี่ยาวๆนะ
ใช่ใช่แค่ลองแบบระยะสั้นๆอยากรู้อัตราเร่ง อ๋อมาขี่รถตัวเองแล้วไม่สนุกเลยอะรถมีเกียร์ <laughs> เออไม่สนุกเลยอะไม่สนุกเหมือนตอนขี่ Zontes อะอยากขี่ Zontes อะ <laughs> เออรู้สึกว่าขี่แล้วมันสบายจริงๆนะ พอมากลับมาขี่รถตัวเองแล้วรู้สึกว่ารถหนักแต่ feeling มันก็จะต่างกันนะเวลาตอนโดนลมอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ารถใหญ่มันก็ยังคุมแล้วมันจะนิ่งกว่า แต่อันนั้นก็นิ่งนะที่ขี่เมื่อกี้โดนลมโดนอะไรที่แบบพัดมาข้างๆมันก็ ค่อนข้างโอเคเลยแต่พอกลับมาขี่รถตัวเองครับความรู้สึกคือ <laughs> เครื่องมันสั่นกว่ากันค่อนข้างเยอะเลยนะ ขี่คันนู้นแล้วมันแบบนิ่มมัน smooth มากพอกลับมาขี่รถตัวเองความร้อนจากเครื่องที่เข้ามาขาเพราะว่าเราใส่ไอ้กระเป๋า2ใบนี้เนาะ2ใบข้างๆเนี่ย มันก็เลยทำให้ลมมันจะตัดออกมาแล้วก็เข้าเครื่องแล้วก็มาโผล่ตรงระหว่างเนี้ยครับมันก็เลยจะร้อนๆนิดนึงเมื่อกี้เจ้าเกมยังบอกเลยว่าร้อนเพราะถ้าขี่แค่อย่างที่ผมบอกที่เคยบอกไปว่ามันขี่ประมาณสัก80เนี่ย รถมันจะมีความร้อนเข้ามา ถ้าเผื่อขี่ไม่เกิน100เนี่ยยังไงก็ไม่โอเคครับสำหรับรถผมนะ เวลาเดินทางไกลๆเนี่ยต้องขี่สัก110ขึ้นไป เพราะว่าความร้อนมันค่อนข้างจะเยอะเวลาตอนเข้ามาแต่ก็ยังไม่เท่าพวกแบบตัวที่ซีซีสูงกว่านั้นตัวพันอะไรพวกเนี้ย อ่ะแต่ถ้าเทียบกันเวลาเข้าโค้งความรู้สึกความมั่นคงความปลอดภัย Engine Brake ผมก็ยังรู้สึกว่ารถผมเนี่ยมันค่อนข้างดีกว่า automatic เนาะเพราะอย่างที่บอกว่า automatic นะครับ Engine Brake มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่พอเป็นรถเกียร์นะครับ แล้วก็ด้วยน้ำหนักรถผมที่มันค่อนข้างจะเยอะมันก็เลยเวลาเข้าโค้งเนี่ยมันจะรู้สึกนิ่งมากกว่าเวลาโดนลมหรือปะทะลมอะไรพวกนี้เนาะแต่ความสั่นของเครื่องจะอีกเรื่องนึงนะความนิ่งกับความสั่นของเครื่องคนละเรื่องกัน ทางค่อนข้างสวยเลยครับเส้นนี้ ผ่านภูเขาเขียวๆมีโค้งให้เล่นตลอดทาง ว้าว เอ้าพี่แก้มหายไปเลย